อ่านจากไหน
แหวน
ไม่ก็บอกแล้วว่าระวังโดนทุบรถ เอาโทรมาบอกว่าโดนงัดรถ งง คือเพิ่งเปิดทริปมาของกรีซคือ เอาแล้วเหรอ เริ่มทริปมาคือเริ่มเลยเหรอ โอ้ย เป็นแบบข้อคิดนะครับว่าอย่าวางของทิ้งเอาไว้ในรถทุกคน เพราะว่ามันเปิดโอกาสให้คนมาปล้นได้ตลอดเวลานะครับ เหมือนอารมณ์เหมือนอยู่สยามสแควร์แต่เป็นเวอร์ชั่นที่มีพวกอารยธรรมกรีกโบราณอยู่ด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคน ทริปนี้คือทริปเที่ยวประเทศกรีซนะครับ จากสนามบิน Athens นะครับ ทุกคนนั่งเข้ามาประมาณ สี่สิบ นาทีในการขับรถนะครับ ก็จะมาถึงภายในตัวเมืองแล้ว ก็ประเทศกรีซเนี่ยเป็นจุดกำเนิดของอาณาจักรกรีกโบราณนะครับ เป็นที่ตั้งของวิหารพาเทนอน แล้วก็อะโครโพลิสรวมถึงพวกอารยธรรมเก่าๆ สมัยก่อนด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในเมืองแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปเก็บจุดท่องเที่ยวต่างๆกันนะครับ คือในเมืองของกรีซเนี่ยก็คือเป็นแบบเป็นเนินเป็นหุบเขาหมดเลยนะครับ ตอนนี้ที่แรกที่เรากำลังเดินอยู่คือ Philopappos Monument นะทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนแล้วก็ถ่ายรูปไปตรงนู้นเห็นแล้วนะครับ เป็นพาร์ทีนอนอยู่ไกลๆตรงนั้นนะครับ เฮ้ยเหนื่อย อันตรายกว่ามิลานยังไง
ไหนเนี่ย
อ่านจากไหน
แหวน
ไม่ก็บอกแล้วว่าระวังโดนทุบรถ โอ้นักท่องเที่ยวประมาณแสนล้านคนไม่อยากจะนึกภาพตอนเดินขึ้นไป ดูเลย โอ้โห เป็นมดอะ แล้วเราจะไปตรงนั้นด้วยนะวันนี้ ยาถึงแล้ว โอ้โห Philopappos Monument จุดที่สูงที่สุดในกรุง Athens แต่ว่ามันมาง่ายอยู่นะครับ จากจุดจอดรถเดินมาแค่ประมาณ สามสี่ร้อยเมตรเองถึงแล้ว โว้ว
Not too bad
โอ้ยอลังการมาก
มันแม่เต็มหู
พระเจ้าจอร์จ อลังการจริงไม่ได้โกหก เอ้า นักท่องเที่ยวอีกหนึ่งท่าน เดี๋ยวจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับตัวละครใหม่นะครับ ชื่อว่าออบบี้
สวัสดีครับ
ไม่ตั้งใจฟังเลยคุณอ๊อฟ อันนี้คือ Philopappos Monument ไงล่ะ
อืม
จริงๆเขาให้ขึ้นมาเพื่อดู Philopappos Monument อันนี้ เอาดีๆทางมันถือว่าดีมากอยู่นะ
ทางปีนอะนะ
ทางมันแบบปูหินแบบอย่างดีทุกอัน
เออก็ไม่ได้แบบดิบดิบ
ไม่ได้ต้องแบบว่าเหมือนมาลุยเขาขนาดนั้น ถ้าอากาศดีกว่านี้ก็คงโอเค อันนี้คือสามสิบสาม สามสิบสี่องศานะครับทุกคน ร้อนฮะ
สักยี่สิบกำลังดี
อ๋อ ก็นั่นแหละ ต้องมาช่วงก่อนหน้านี้ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงหน้าร้อนแล้ว
มีนา
นะนี่ไงเจอแล้วทุกคน อันนี้มันได้คะแนนถึง สี่จุดสาม เต็ม ห้า ดาวเลยนะ มันเป็นแบบ
เอ้ยคุกนี่ฮะ
ไอ้คุกเมื่อกี้เขาเขียน
เออคนรีวิวพันคน
ใช่ เออ นั่นแหละ ตอนแรกนึกว่ามันไม่มีอะไรนะครับ เขียนว่าเป็นคุกที่โสเครติสโดนเอามาจองจำตั้งแต่ สามร้อยเก้าสิบเก้า ปีก่อนคริสตศักเอ่อ คริสตอะไรวะ คริสตศักราชอะไรไม่รู้จังหวัด
สารวัตรพิศกราช
นั่นแหละ
อ๋อเพราะว่า เพราะว่ามันเป็นนักปราชญ์
ใช่น่าจะแบบ
แต่มันไม่ใช่ยุคมืดนี่
เป็นแบบยุคแบบความเห็นไม่ตรงกันอะไรสักอย่างหนึ่ง
กาลิเลโอ
แต่ก็คือถ้าใครมีเวลาไม่พอก็ข้ามไปได้นะครับ ให้ดูทางเดินอีกทีนะครับ ก็คือต่อจากตัว เอ่อฟิโลปาปอสเมื่อกี้นะครับ เดินลงมาตรงที่จอดรถปุ๊บก็คืออยู่ตรงข้ามกันเลยนะทุกคน แล้วก็มาต่อกันที่พาร์เทนอน แล้วก็เดี๋ยวจะเดินไปที่อะโครโพลิสนะครับ ความแตกต่างของพาร์เทนอนคือพาร์เทนอนนะคือตัววิหารนะครับที่สร้างมาตั้งแต่แบบสมัยก่อนเนาะส่วนตัวอะโครโพลิสจริงๆหมายถึงตัวเนินที่มีวิหารแล้วก็พวกสิ่งก่อสร้างอื่นๆอยู่ด้วยนะครับ เหนื่อยมาก ฮะ
ซื้อออนไลน์ไหม
หรอลองดูไหมอ่ะ
เออ
ท่านผู้ชมให้ดูแถวสำหรับขึ้นไปอะโครโพลิสนะครับ พระเจ้ายาวประมาณหนึ่งกิโล เอาแล้วครับทุกคนคือเรากำลังแบบว่าจะไปเข้าอะโครโพลิสแล้วออฟโทรมาบอกว่าโดนงัดรถ งง คือตอนนี้กำลังแบบเครียดไปหมดว่ามันมีอะไรอยู่ในกระเป๋าบ้างอย่างน้อยคือ กระเป๋าตังค์กับพาสปอร์ตกล้องอะไรเงี้ยโทรศัพท์ก็ยังอยู่ที่ตัวเอง แต่คือ นอกนั้นน่ะพวกเสื้อผ้าอะไรอ่ะไม่รู้หายหรือเปล่าแล้วมีกระเป๋ามีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งอยู่ในนั้นด้วย เดี๋ยวรีบไปดูก่อนว่ายังไงกันแน่ นี่คือเพิ่งเปิดทริปมาของกรีซคือ เอาแล้วเหรอ เริ่มทริปมาคือเริ่มเลยเหรอ โอ้ย
นี่มันล็อกไม่ได้แล้วเนี่ยรถอะ
เราต้องทำไงอ่ะ ก็คือไม่มีแล้วเหรอกระเป๋าหายไปเลยเหรอ
Okay, stay there, stay there, stay in Garibaldi thirteen. The police car is coming there, okay?
โอเค
โอเค โอเค
นะตอนนี้เราก็ย้ายจากข้างถนนมาอยู่ในสถานีตำรวจอะโครโพลิสนะครับ เพื่อแจ้งความเรื่องแบบรถโดนทุบนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวรอบริษัทประกันมาด้วยทริปวันนี้คือพังหมดแล้วตั้งแต่วันแรก ซึม ล่าสุดมาต่อกันที่บริษัทประกันรถนะครับ ยังไม่จบกันเท่านี้ เดี๋ยวยังต้องไป Tourist Police Station อีก ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงเย็นนะครับ ทุกคนเรากลับมาที่ จุดเกิดเหตุอีกรอบนะครับเผื่อดูว่าแบบว่ามีอะไรตกหล่นเอาไว้เนาะก็ ถ้าไม่มีอะไรก็คือเดี๋ยวจะ กลับไปเที่ยวอะโครโพลิสต่อแล้วนะครับ เพราะว่าเสียเวลามาทั้งวันเราไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคน คือไปแจ้งความอะไรตำรวจเขาก็ให้มาเป็นแค่แบบใบให้เราเอาไปเรียกประกันอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ ใกล้จะถึงอะโครโพลิสแล้ว ก็ใครที่ได้ใบประกันก็เอาไปเบิกที่ประกันเดินทางที่ไทยได้นะครับ ในกรณีที่แบบทำประกันพวกของสูญหายเนาะ แล้วก็ เป็นแบบข้อคิดนะครับว่าอย่าวางของทิ้งเอาไว้ในรถทุกคน เพราะว่ามันเปิดโอกาสให้คนมาปล้นได้ตลอดเวลานะครับ ความซวยอีกอย่างหนึ่งนะครับ ทุกคนก็คือ <laughs> ตอนที่เราซื้อตั๋วเสร็จอะได้มาสองใบแล้วปุ๊บออฟมันก็โทรมาบอกว่ารถโดนทุบก็เลยรีบวิ่งไปมากพอไปถึงรถปุ๊บเคลียร์เรื่องอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บหยิบมา เหลือตั๋วอยู่ใบเดียวสุดท้ายเสียเงินเพิ่มอีก ยี่สิบ ยูโรนะครับ ค่าเข้าแล้วก็เพิ่งมาใหม่ตอนนี้เป็นตอนเย็นแล้ว ก็ยังดีหน่อยที่ช่วงนี้ตอนเย็นไม่ค่อยมีคนแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างแบบทางสะดวกกว่าเนาะเป็นข้อดีแล้วกันถือว่ามองในแง่ดี <laughs> Theater of Dionysus นะครับ หน้าตาคล้ายๆกับที่ตุรกีเลย ทารานมาถึงพาเทนอนแล้วนะครับ นี่ แล้วก็ข้างหลังตรงนู้นนะครับ ก็คือตัว เอ่อพอฟชื่ออะไรละ เย้ เรามาถึงตัวพาเทนอนแล้วนะครับ สวยอลังมากทุกคนมันแบบเป็นหินอ่อนสีขาวไปหมดเลย แล้วก็ภูเขาตรงข้างหลังตรงนั้นนะครับ ที่มีเป็นแท่งๆตรงนั้นคือตัว Monument of Philopappos ที่เราไปมาตอนเช้านะครับ เห็นทั้งเมืองเลยสวยมาก นะครับ อยู่ใกล้ๆกันเลยคือเดินไปประมาณแค่แบบสองร้อยเมตรได้มั้ง เป็นอาโรปากัสนะครับ ทุกคนก็คือเอาไว้ถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นมาที่ตรงตัวพาเทนอนนะครับ นี่ โอ้ ให้ดูความยิ่งใหญ่แบบขณะที่เรากำลังเดินเข้ามาในตัววิหารทุกคน เสาแต่ละอันมันแบบสูงประมาณแบบสิบเมตรยี่สิบเมตรเลยอะแล้วคือ ซุ้มเขาใหญ่โตมโหฬารมาก สุดยอดของความสวยสุดๆ คุณผู้ชมทุกท่านคือแค่ทางเข้าเมื่อกี้ตรงนั้นว่าอลังการแล้ว เดี๋ยวให้ดูของจริงพร้อมยัง นี่วิหารพาเทนอนนะครับ ที่เอาไว้แบบสักการะเทพีอาเทนานะ คือสร้างมาตั้งแต่แบบสมัยก่อนที่ไม่มีเครื่องมืออะไรเลยแล้วคือมัน สุดยอดจริงๆอ่ะอยู่บนเขาสูงสุดของในเมืองเลยนะครับ แล้วคือมองลงไปจะเห็นเป็นตัวเมืองแบบเรียงชั้นกันสวยงามหมดเลย แล้วที่นี่คืออีกอย่างคือที่สังเกตคือตัวเมืองเขาจะเป็นสีขาวสีส้มหมดเลย มันน่ารักมากนะ สวยจริงๆเลย โอ้ยเกินเกินไปมาก อลังการสุดๆ
¿Ves que está aquella puertecita romana? ¿Lo ves? ¿Lo ves? El lado que te digo que
คือถ้าเกิดว่าให้เทียบกับแบบทุกที่ที่เคยไปเที่ยวที่เป็นแบบว่าอยู่บนเขาอะนะครับ ที่นี่คืออลังการที่สุดแล้วทุกคน มันแบบว่ามองไปแบบเห็นสุดลูกหูลูกตาจริงๆ คือแบบสามร้อยแบบสามร้อยหกสิบองศาจริงๆนะเห็นแบบทั้งเมืองเลยอะแล้วมันก็จะมีความแบบว่าเป็นเนี่ยเป็นภูเขาภูเขาขึ้นมาเป็นอันๆอยู่ท่ามกลางเมืองแล้วมันก็จะเป็นเมืองเรียงลงมา เหมือนกับในหนังแบบเรื่องอันนั้นเลยเอ่อตัว ไอ้ที่ตระกูลดาคาริสอา Fire Dragon เนี่ย The House of Dragon ทุกคนอลังการจริงๆเดินมาถึงนี่แล้วรู้ไหมว่าที่นี่คืออะไร
ไม่รู้
Roman Forum of Athens เหมือนกับที่โรมเลย แต่เป็นของที่ Athens เราจะไปปิดท้ายกันที่ Monastiraki Square นะทุกคน เดี๋ยวจะไป ถ้าร้าน เอ โฟร์ Athens ที่จองไว้เขายังไม่ปัดคิวเราทิ้งจะไปร้านอาหารที่วิวสวยที่สุดใน Athens นะครับ โอ้โห ถึงแล้ว สุดยอด โมนาสซิลากีสแควร์นะครับ ก็จะเป็นจัตุรัสกลางเมืองนะทุกคนมีร้านอาหาร แล้วก็มีเป็นแบบงานแสดงเต็มไปหมดเลย น่าเดินมากเลยอ่ะ มันสวยจริงๆนะ ดูดิ มันแบบเหมือนอารมณ์เหมือนอยู่สยามสแควร์แต่เป็นเวอร์ชั่นที่มีพวกอารยธรรมกรีกโบราณอยู่ด้วยนะครับ เย้ เราได้เข้ามาในร้านพอดีเลยนะครับดาวคือได้ตรงแบบว่าตำแหน่งที่นั่งที่มันแบบเห็นวิวชัดมากทุกคน อยู่แบบหน้าโต๊ะอย่างนี้เลย นี่แล้วก็มายืนถ่ายรูปอยู่กับตรงวิวแบบนี้นะครับโมนาซิลากีสแควร์ สุดยอด อันนี้เป็นวิวที่สวยที่สุดของใน Athens แล้วนะครับสำหรับร้านอาหารนะทุกคน จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับ เอ โฟร์ Athens นะทุกคนอยู่ข้างหลังตรงนั้นร้านนี้คือแนะนำว่าต้องมาจองก่อนนะครับ จองมาทางออนไลน์ถ้าใครจะมา walk in เนี่ยมันค่อนข้างเต็มเพราะว่ามันเป็นแบบร้านชื่อดังมากๆนะครับ เดี๋ยวจะขอปิดท้ายกันด้วยวิวโมนาสทาราสกี้ที่เป็นช่วงพระอาทิตย์ตกแสงสีส้มสวยมากเลยทุกคน พรุ่งนี้หวังว่าจะดีขึ้นจากวันนี้ที่จบด้วยทริปแบบโดนปล้นไปเสียกำลังใจนะครับ